เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้อยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ทำได้ใน minecraft นั่นเองครับผมมาครับผมอย่างแรกเนี่ยผมขอเริ่มจากอะไรที่แบบว่ามันเป็นความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งไปเจอเลยครับแต่แบบถ้าใครติดตาม TikTok ผมเนี่ยจะได้ดูอันนี้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับก็ขอบอกกันเลยว่าไอ้แบบคลิปที่ผมลง TikTok เนี่ยอาจจะมีแบบตัดจากใน YouTube ไปลงบ้างครับแบบเหมือนเป็นการโปรโมทอะไรเนี่ยแหละแล้วก็อาจจะมีคลิปที่ทำพิเศษเพื่อลง TikTok ด้วยนะครับ ก็ใครยังไม่ติดตามฝากไปติดตามด้วยนะครับผม โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอย่างแรกเนี่ยก็คือการทำให้ Armor Stand มันเต้นนะผมมา อย่างแรกผมจะวางบล็อกก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้เป็นบล็อกเหล็กครับ คือมันสวยดีไง มันแบบมันเงาดีอะนะครับ เสร็จแล้วผมจะวาง Armor Stand ไปแบบนี้ครับผม ก็อันนี้ที่ผมจะสร้างเนี่ยมาได้เฉพาะใน Bedrock นะครับ เพราะว่า Bedrock เนี่ย Armor Stand เนี่ยมันสามารถปรับท่าทางได้นั่นเองครับผมต่างจากในเวอร์ชัน Java นะที่มันปรับท่าทางไม่ได้ มาครับ ผมจะใส่เป็นหัวมังกรนะครับผมนี่ผมอยากเห็นมังกรเต้นนะครับ อย่างแรกครับวาง redstone torch ไป 1 2 แบบนี้นะครับ แล้วก็วาง redstone เข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ ตรงนี้ผมเราจะวางเป็น comparator นะครับ 1 อันครับผม 2 3 นะครับ แล้วก็วาง redstone เงี้ยทีนี้ครับผมมันก็จะเต้นแล้วนะครับนี่ <laughs> เป็นเชียร์ลีดเดอร์มังกรนะครับอุ้ยมันดูมุ้งมิ้งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยผมอยากใส่เกราะให้มันหน่อยแป๊บนึงนะหยุดก่อนหยุดก่อนเจ้ามังกรไหนลองใส่เกราะนี้ดูดิผมว่าน่าจะเข้าอยู่นะใส่รองเท้าแล้วก็ใส่เกราะตรงตัวฮึบเอาละมาเดี๋ยวเรามาลองดูมันเต้นใหม่ครับผมปึ๊บเป็นไงฮะเอ้ยเอาอย่างเท่เลยฮะและนี่ก็คือมาสคอตมังกรในการเต้นนะครับเฮ้ยดูไปดูมาเหมือนมีท่า dab ด้วยปะเนี่ยเฮ้ยเจอมันแอบ dab ด้วยครับเฮ้ยเท่ว่ะสู้ๆนะนี่ครับผมและนี่ก็คือเชียร์ลีดเดอร์ส่วนตัวของผมเองนะครับเท่ไหมเท่ไหมเท่อยู่นะก็ใครอยากสร้างเอาไว้แบบปั่นๆนี่ก็ไปสร้างไว้ได้นะครับในโลกของตัวเองอะไรเงี้ยเอาแล้วคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยิง TNT นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องยิง TNT ในเวอร์ชัน Java นั่นเองนะคือจริงๆผมก็เคยสร้างไปหลายอันแล้วครับอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งในวงจรพวกนั้นนะครับคือมันมีหลายไอเดียอยู่แล้วครับไอวงจรพวกเนี้ยอันนี้ก็เป็นแบบตัวเลือกหนึ่งในการสร้างนะครับมาสิ่งที่ต้องใช้ครับผมคือ dispenser นะครับ redstone torch ครับผมredstone นะครับ TNT แล้วก็ slab ครับผมผมใช้เป็น slab อันนี้แล้วกันนะว่าผมลืมของไปหลายอันเหมือนกันนะเนี่ยมีบล็อกอะไรก็ได้ครับแล้วก็มีกระจกด้วยอย่างแรกนะครับเราจะวางเป็นพื้นที่3x3ครับผมหรือ9บล็อกนั่นเองนะครับมาทีนี้เราก็จะวาง dispenser แบบนี้นะครับแบบนี้แล้วก็แบบนี้ครับผมตรงนี้ครับผมเราจะวางเป็น slab นะครับแล้วก็วางกระจกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ใส่น้ำไปครับผม redstone เนี่ยเราจะวางไว้ตรงนี้ 2 จุดนะครับ แล้วก็วาง redstone torch แบบนี้ครับ แล้วก็วาง dispenser มาแบบนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยผมก็จะใส่ปุ่มไว้ครับผมเอาไว้กดนะฮะชึบโอเค ทีนี้เราก็จะยัด TNT เข้าไปครับ ผมยัดไว้อย่างละชุดก็พอนะ โอเคผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา เรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับเฮ้ย iron golem ใกล้ตายแล้วว่ะ เราแบบช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ มาปึ๊บนี่ครับผม มันก็จะยิงออกมาแบบนี้ครับ พุ่งไปเลยนี่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันระเบิดก่อนเวลานะครับ ผมจะกดไว้หลายๆอันเลยแล้วกัน ไปทำลายหมู่บ้านนั้นให้ได้เพื่อนไปนี่ยิงไป2-3ลูกเลยครับนี่ระเบิดลุงตายนะครับแต่ว่ายังไม่โดน iron golem ครับไม่ได้จัดไปเอาเยอะๆเอาเยอะๆไม่ใช่เครื่องนี้พังเองนะนี่ไปครับผมไปโอ้โห iron golem ตายไหมตายเฮ้ยไม่ตายว่ะโคตรถึกเอาอีกสักชุดหนึ่งคุณผู้ชมไปสุดแล้วหยุดที่ iron golem ตาย มันไปไม่ถึงเลยว่ะผมว่ารอบนี้ไม่มีพลาดว่ะคุณผู้ชมจังหวะเนี้ย ไม่มีพลาดใช่ไหม เอาเฮ้ยไม่โดน <laughs> ทำไมเองมันถึกขนาดนี้วะเนี่ยไม่ใช่แบบถึกอะไรฮะดวงถึกครับผมปืนใหญ่ TNT เรานี่ไม่โดนมาเลยฮะโอ้โหถึกเกินเอาละครับต่อไปเนี่ยผมจะมาสร้างคอมครับผมซึ่งเป็นคอมที่แบบสร้างง่ายๆเลยนะก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอสร้างเป็นพื้นที่แบบว่าห้องคอมก่อนนะครับแต่เอาจริงแล้วมุมนี้มันคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ยแต่ช่างมันแล้วกันเนาะมาครับผมโต๊ะของผมเนี่ยจะทำด้วยบล็อกควาร์ตแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องใช้ armor stand นะครับ armor stand แล้วก็หมวกโซ่ครับผมอย่างแรกเดี๋ยวเราจะวางเป็นแบบเป็นโต๊ะก่อนนะว่ะลืมนี่ piston ครับแล้วก็ redstone นะครับเอาไว้ดันด้วยผมวางโต๊ะไว้ตรงมุมไหนดีวะมุมนี้แล้วกันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยทุบไปครับผมแล้วก็วางพรมไว้ขั้นหนึ่งฮะวางไว้แบบนี้ครับทีนี้ก็วาง armor stand ไปครับปึ๊บโอเคลองวางดูนะถ้าคิดว่ามันพอตรงแล้วก็ใช้ได้แล้วแหละมาทีนี้ครับผมเราจะดันไอ้บันไดอย่างเงี้ยเราจะดันมันกลับด้านแบบนี้ลงมาครับดันมันลงมาแบบนี้ฟืบซ้ำอีกรอบหนึ่งครับปึ๊บโอเคทีนี้ครับผมมันก็จะลงมาปิดตรงนี้แล้วนะครับถือเป็นอันใช้ได้ครับผมตรงนี้แล้วก็วางไว้แบบนี้แล้วกันนะฮะเอาล่ะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลือกนะครับเราสามารถแบบใช้เป็นหมวกแบบเนี้ยปกติได้นะครับหรือว่าถ้าเรา enchant เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบคีย์บอร์ด RGB อ่ะผู้ชมเดี๋ยวเราลองดูนะ enchant หมวกเข้าไปโอเคครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหมวกนะครับนี่ครับผมนี่เป็นคีย์บอร์ด RGB นะครับเฮ้ยอันนี้ผมว่าสวยกว่าอีกมาแล้วก็ step เดิมครับผมดันมันลงมารอบแรกนะครับแล้วก็รอบที่2โอเค นี่ครับเราได้คีย์บอร์ด RGB แล้วนะครับมาทีนี้เราจะมาทำจอกันผมซึ่งจอเนี่ยใช้ Iron Trapdoor ครับวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเอาคันโยกแล้วกันนะครับมาเปิดใช้งานมันแบบนี้นะครับได้ปะวะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> วางผิดทางมันต้องอย่างงี้ปะฮึบโอเคได้แล้วนี่ครับผมอันนี้คือจอนะครับแต่เดี๋ยวลุงอีกแล้วเหรอมายุ่งตลอดเลยสังเกตว่าตอนนี้มันก็เฮ้ย <laughs> ตบแล้วมันก็ยังขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวลุงคิดอะไรกับจอนี้วะเนี่ยเมื่อกี้แบบไปยืนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันแบบยืนแนบอย่างเงี้ยบ้าน่ะจอนี้ครับผมเราจะเอารูปภาพมาแปะไว้ครับ painting นี่ painting นะครับกดวางไปครับผม เลือกรูปที่แบบใช่นะครับรูปนี้เหมือนแบบได้เหมือนกันนะแบบนึกถึงอารมณ์แบบWindows XP คุณผู้ชมมันจะเป็นรูปเหมือนแบบแนวนี้แหละมั้งนะฮะซึ่งผมขอปรับเวลาหน่อยดิเอาสัก 8,000 ได้ปะอยากให้แดดมันแบบพ้นไปอะประมาณนี้ก็ได้นะครับผมดันสร้างเดี๋ยวผมขุดออกดีกว่านะมันให้มันดูสว่างหน่อยประมาณนี้ครับผมตรงนี้มีจอเสร็จแล้วเราก็ต้องมีเมาส์ใช่ไหมเราก็จะปุ่มมาครับแล้วก็วางแนวนี้เป็นเมาส์นะครับผมมีคีย์บอร์ดจอเมาส์นะครับขาดคอมส่วนคอมเนี่ย ไม่ได้เตรียมมาครับ <laughs> มีแค่นี้นะครับแต่พอดีแบบไม่อยากให้ห้องเกมเมอร์มันมืดครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนมาใส่เป็นกระจกดูนะครับดูซิมันจะสวยขึ้นหรือเปล่านี่เป็นห้องเกมเมอร์ครับผม <laughs> เล่นเกมไปครับมองข้างนอกไปด้วยนะครับเอ้ยมันก็ได้อยู่แหละโอเคมาคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างแบบจะไร้สาระไหมก็ไม่แหละนะครับแต่มีประโยชน์ไหมก็มีแหละมั้งเอาเป็นว่าอันนี้คุณผู้ชมตัดสินใจเองแล้วกันฮะอย่างแรกเราจะรั้วมาครับผมแล้วก็ dispenser นะครับ redstone แล้วก็เอาปุ่มมาด้วยผมใช้ปุ่มนี้แล้วกันทีนี้เราก็จะใช้บล็อกควาร์ตครับเพราะว่ามันสวยนั่นเองนะฮะและก็ถังน้ำ TNT ครับผมประมาณนี้นะอย่างแรกเดี๋ยวผมจะขุดแบบนี้ก่อนนะผมเป็นหลุมขนาดนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะวางรั้วขึ้นมา2ครับผมแล้วรอบๆเนี่ยผมก็จะวาง dispenser เข้าไปแบบนี้นะครับวางล้อมรอบไปครับผมเอาล่ะส่วนตรงขอบเนี่ยก็วางบล็อกอะไรก็ได้ไปครับผมใช้ควาร์ตนะฮะแล้วก็เลือกสักมุมหนึ่งครับเป็นมุมที่แบบเอาไว้กดปุ่มนะครับก็มุมนี้แล้วกันฮะที่เหลือนี่ก็โยง redstone มาเลยครับผมจังหวะนี้ นี่ครับจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับทีนี้เราก็จะยัด TNT เข้าไปให้หมดเลยครับผมเอาล่ะมาผมยัดเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะวางน้ำไว้รอบๆนี้เลยนะครับผมโอเค วางไปให้เต็มนะครับถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับผมเดี๋ยวขอปรับเวลานิดนึงนี่อ่ะประมาณนี้ครับผมดูเช้าดี มาครับผมเราจะมาลองใช้งานเจ้าเครื่อง boost นี้กันนะครับ กดเปิดไปTNT พร้อมใจพร้อมไปพร้อมพุ่งแล้วครับพุ่งขึ้นไปนี่ครับผมก็เป็นการลอยขึ้นมาบนฟ้านะครับแล้วก็ตกลงมาจุดเดิมครับปุ๊บเฮ้ยพอดีเลยนะเนี่ยโอ้โหมาเราต้องหาผู้โชคดีมาในการเล่นเจ้าเครื่องนี้นะครับผมเอาเป็น iron golem ก่อนแล้วกันมาเราจะให้มันยืนตรงนี้นะครับ iron golem โอเคมาอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะเพื่อนนายต้องลองทดสอบก่อนเข้าไปเข้าไป บินโอ้ยโหมันไม่ยอมอยู่ตรงกลางครับอ่ะผมต้องค่อยเสกมันตอนที่มันจะระเบิดแล้วกันปึ๊บโอเคประมาณนี้ โอ้ยนี่ครับผม iron golem บินครับหูขึ้นไปนู่นเลยนะปึ๊บค่อยตกลงมาครับปึ๊บปึ้งนะครับผม <laughs> ที่รอยร้าวเนี่ยมาจากแรงระเบิดทั้งนั้นฮะอ่ะอีกสักรอบแล้วกันเผื่อน้องเขาอยากจะบินนะครับผมไปเปล่าบินเปล่านี่ไปตรงกลางนี่รอบที่2ครับ <laughs> ยังไม่ตายนะถือว่าถึกอยู่ปึ๊บลงมาครับปึ้งอ่ะลองถามอาการน้องหน่อยเป็นไงมั่ง
โอ้มันสนุกมากเลยนะ
เป็นไงน้องเขาชอบนะน้องเขาชอบผมอยากให้ลุงเนี่ยบินขึ้นไปเหมือนกันนะแต่ว่าลุงจะรอดหรือเปล่าลุงไม่น่ารอดเลยดิ <laughs> ให้ลุงถือโทเทมได้ปะตอนนี้เนี่ยผมเหมือนจะใส่โทเทมไปให้มันแล้วนะแต่ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองกันครับปึ๊บเอาล่ะลุงปึ๊บโอ้โหตายฮะตายแบบตายแต่ตรงเนี้ยแต่ศพบินขึ้นไปนะเฮ้ยเจ๋งเหมือนกันนะเอาใหม่เอาใหม่ผมจะให้ลุงแบบว่ายน้ำเล่นเลยแล้วกันมาดูซิมันจะเป็นยังไงครับเอาล่ะแล้วก็เปิดใช้งานเจ้าเครื่องนี้ครับผม เรามาลองดูลุงบินได้ด้วยครับปึ๊บนี่ครับผม <laughs> บินขึ้นไปตายข้างบนนะครับเห็นไหมมันจะมีควันเต็มเลยฮะเฮ้ยเท่เท่มานึงขอเยอะๆเลยได้ปะเอาล่ะโอ้โหเริ่มวุ่นวายแล้วครับแต่ไม่เป็นไรขอกดปุ่มหน่อยพร้อมไปปาร์ตี้ไหมเพื่อนลองดูนะครับ ปึ๊บนี่โอ้โหเหมือนระเบิดควันเลยฮะโอ้โหแล้วก็จะมีตกมาเกินกาดนิดนึงนะครับเอาล่ะต่อไปเนี่ยผมจะมาทำสระน้ำครับผมซึ่งเป็นสระน้ำที่แบบเปิดปิดน้ำได้ด้วยนะครับสุดยอดเลยใช่ไหมฟังดูดีครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างดีกว่านะครับจะสร้างไว้มุมนี้ละกันครับผมอย่างแรกผมจะขุดหลุมสัก8x8นะ1 2 3 4 5 6 7 8ด้านนี้ด้วยครับ2 3 4 5 6 7 8น่าจะถูกนะโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งลบเอานะก็เราจะให้มันลงไปทั้งหมด5บล็อกนะครับอันนี้คือ1ใช่ไหม2 3 4 5นะครับ fill พิกัดนี้นะครับแล้วก็แทนที่ถึงพิกัดนี้แทนที่ด้วยอากาศไปครับปึ๊บโอเคเป็นการลบที่เรียบร้อยเดี๋ยวฝนตกไหมเนี่ยโอเค weather clear ไปก่อนแล้วกันอันนี้ผมก็จะใช้บล็อกควาร์ตนะครับเอา slab มานะครับแล้วก็เป็นบล็อกปกตินะครับผมสิ่งที่ต้องใช้นะครับ redstone ครับผมredstone repeater นะครับ observer แล้วก็มี sticky piston ด้วยครับผมอย่างแรกเราจะเลือกทิศทางที่แบบเป็นด้านหน้าไปก่อนนะครับคือเอาแง่เลือกสักทิศนึงอะสมมติผมเลือกอันนี้เป็นด้านหน้ามันแล้วกันคือมันจะแบบเวลามันปล่อยน้ำเก็บน้ำเนี่ยมันก็จะไหลไปทางนึงอ่ะผมเลือกทางนี้นะครับทีนี้ผมเราจะวางredstone ไว้แบบนี้ครับวางไว้แถวด้านหลังนะครับแล้วก็นี่เราจะวาง repeater ไปแบบนี้ครับผมวางแบบนี้ไปให้หมดเลยนะครับก็วางด้านเดียวนี่แหละครับผมแค่วางให้มันครบนะเอาละครับพอวางครบแล้วเนี่ยเราอย่าปรับสมมติเผลอปรับเนี่ยก็แบบปรับคืนให้มันเป็นอันแรกนะครับมาทีนี้ครับผมเราจะวาง observer ทับไปครับผมเอาให้หมดทุกบล็อกเลยนะฮะยกเว้นตรงไอ้ redstone นี้นะเอาล่ะมาวาง observer เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะมืดอีกปะเนี่ยจัดเวลาให้น้องเขาหน่อยนะครับวาง observer เสร็จครับต่อด้วย sticky piston เลยครับผม จัดไปนะวัยรุ่นเอาล่ะมาผมวาง sticky piston เสร็จแล้วครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะโยง redstone ขึ้นมาหน่อยละกันนะครับผมโอเคผมจะให้มันขึ้นมาตรงนี้วางขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะอุดไว้ด้วยควาร์ตนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะวางคันโยกไว้ครับปึ๊บเดี๋ยวลองเปิดดูนี่ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแบบเป็นคลื่นอะไรเงี้ยคลื่น wave โอเคอันนี้คือใช้ได้แล้วนะทีนี้เนี่ยเราจะวางบล็อกควาร์ตไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือปิดไปแบบนี้เลยครับปิดแบบนี้ไปเลยให้มันสนิทนะครับผมแล้วก็เราจะขุดรอบๆเพิ่มมานะครับแบบนี้แต่ว่าไอ้ตรงด้านนี้ไม่ขุดนะ ขุดแค่3ด้านนะผมเอาล่ะตรงนี้เนี่ยก็ใส่ควาร์ตไปครับใส่ควาร์ตเสร็จใช่ไหมมาแล้วเราก็จะวางน้ำครับผมวางเฉพาะไอ้ตรงขอบนะฮะโอเค วางไปครับผมเอาล่ะมาวางเสร็จแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยไอ้ตรงขอบเนี่ยเราจะปิดด้วยบล็อก slab นะครับอากาศร้อนๆนะครับแล้วก็ สร้างสระแบบเย็นๆแบบนี้นะครับชื่นใจเอาล่ะมาเป็นเสร็จไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานดีกว่าครับผมลองปิดก่อนนะครับฟืบอันนี้ก็เป็นการปิดสระนะครับนี่ดูแบบโล่งๆยังไม่มีอะไรใช่ไหมเปิดสระครับฟืบนี่ครับผมแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาแบบนี้กลายเป็นสระน้ำนะครับเดี๋ยวลองเอาแบบลุงๆมาเล่นน้ำด้วยโอ้ดูเด็กเวรเพียบเลยนะฮะโอ้โห ผมทำอะไรลงไปวะเนี่ยมาเดี๋ยวลองพาลุงมาแบบว่ายน้ำเล่นกันดีกว่าครับผมตอนแรกเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็วางไปครับผมเจ้าลุงพวกนี้ ลุงพร้อมเล่นน้ำยัง3 2 1เปิดให้เลยครับจังหวะนี้นี่ลุงแช่น้ำเล่นแล้วผมเป็นไงชอบไหม
โอ้ลุงชอบมากเลยนะฮะ
มันรู้สึกดีมากๆเลยนะรู้สึกดีสุดๆไปเลย
เย็นมาก
รู้สึกว่าส่วนใหญ่ลุงเขาจะชอบนะครับผมลุงชอบผมก็ดีใจแล้วนะฮะแล้วผมก็จะปิดไปครับผมหมั่นไส้นี่ครับผม <laughs> ลุงก็โดนดันขึ้นมานะครับเปิดอีกรอบแล้วกันปึ๊บนี่โคตรเท่ครับผมเปิดปิดได้นะครับเป็นสระน้ำส่วนตัวของหมู่บ้านนี้แล้วกันครับผมมาฮะแล้วอย่างสุดท้ายเนี่ยเราไปลองดูตามหน้าปกกันดีกว่านะโอเคคุณผู้ชมสำหรับปกคลิปเนี่ย mod ที่ผมเจอมาเนี่ยมันจะมีอยู่2 mod ครับ mod หนึ่งเนี่ยมันอยู่ในเวอร์ชัน1.12.2 นะครับซึ่งมันน่าจะเป็นแบบอันเดียวในปกคลิปนี่แหละแต่แบบในเวอร์ชันนั้นเนี่ยมันไม่มีไอ้ stone cutter ครับไอ้อันเนี้ยมันไม่มีstone cutter นี้ครับผมก็เลยสงสัยว่าแบบเอ้ยแล้วเขาทำยังไงถึงเล่นได้วะให้มันมี stone cutter ด้วยอะไรเงี้ย mod ที่ผมเอามาเนี่ยมันก็น่าจะค่อนข้างใกล้เคียงครับผมมันก็แบบเป็นที่แบบเลื่อนนี้เหมือนกันนะครับแต่มันก็คนละตัวกับในปกคลิปอะครับเพราะว่าในปกคลิปเนี่ยผมก็สงสัยว่าเขาทำได้ไงนะมันแบบ mod นั้นมันอยู่ในเวอร์ชันเก่าไงแต่เขาใช้บล็อกนี้ได้ด้วยอ่ะอันนี้ไม่รู้จริงครับขออภัยด้วยมาเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับก็เป็น วางบล็อกเหล็กใช่ไหมฟื้บบล็อกเหล็กมาแบบนี้ครับแล้วก็วางไอ้เจ้าแบบที่เลื่อนนี้มานะครับแล้วก็หล่นลงมาโดน stone cutter ครับนี่ <laughs> เป็นเหมือนเครื่องเฉือนอะไรอย่างนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะลองวางลุง villager ครับผมเอาไข่ลุง villager มาเสร็จแล้วก็คลิกขวาวางเอ้ยเดี๋ยวมันวาง item อย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็ item มันก็จะมาคาอย่างนี้แหละฮะเอ้ยเท่ว่ะแป๊บนึงเอามาดิอ๋อไหนผมลองวางพวกแร่ดูดิวางเพชรวางแอปเปิลทองไปฮึบฮึบว่ะ <laughs> นี่มันเป็นเครื่องขนส่งแบบ item หรือเปล่าครับเอ้ยเท่ดิอ่ะเก็บขึ้นมาก่อนแล้วผมวางลุงไปไงฟึบเอาละครับลุงก็ค่อยๆโดนเลื่อนมาครับแล้วก็ตกลงมาเอ้ยเดี๋ยวลุงเปลี่ยนอาชีพฮะคือปกติไอ้ stone cutter มันก็ไม่ทำร้ายอยู่แล้วครับแต่ว่าในหน้าปกคลิปเนี่ยมันจะทำให้มันดูเหมือนแบบโดนหั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยแต่แบบลุงมันหนีไม่ได้จริงเหรอเนี่ยผมลองวางดิว่ะเหมือนแบบมันหนีไม่ได้ครับ <laughs> มันโดนไหลมาตามทางอะไรเงี้ยมาถ้างั้นเราลองสร้างเป็นกับดักตรงนี้ดีกว่าครับไหลมาแล้วลุงจะตกลาวาแล้วกันประมาณนี้วางลุงไปครับนี่ลุงก็จะไหลเลื่อนมาครับแล้วก็ตกลาวาครับนี่ขัดขืนไม่ได้ด้วยนะต้องไหลตกอย่างเดียวนะครับค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ยไหนลองพวกแบบหมูอะไรอย่างงี้ดิน้องหมูนะครับฟืบ น้องหมูก็ไหลมาตกลาวาอะไรอย่างเงี้ยครับปึ๊บเฮ้ยหมูไม่ตกโอ้โหหมูมันแบบตัวใหญ่กว่า1บล็อกนะครับไอ้ยะเรารู้สึกมันมีแบบความเร็ว2แบบด้วยเหรอ อันนี้คือแบบเร็วนะครับ แล้วแบบอันนี้คือแบบโคตรเร็ว <laughs> ไหนลองแบบเร็วปกติดิ เขาใช้คำว่า fast แสดงว่ามันก็คือเร็วแบบปกตินะครับ วางลุงไป โอ้โห นี่ลุงไหลมาอย่างรวดเร็วครับปึ๊บ แล้วก็ตายไปนะครับ อ้าวไม่ตายว่ะ แล้วก็ไหนลองสีฟ้าดิ มัน express ที่เหมือนแบบเป็นขนส่งอะแสดงว่าต้องใช้ความเร็วสูงครับผม รีบอะไรเงี้ย เอาละโอ้โห ไหนผมลองยืนดูดิ เดี๋ยวผมลองลงดูนะฟืบโอ้โห โคตรเร็ว ไหลมาโคตรเร็ว ลองวางเป็น item ดูครับ นี่ อ๋อ แบบว่าใช้ในการขนส่งไง แบบว่ารวดเร็วจัดอะไรเงี้ยลุงก็พบ พุ่งนะครับ อันนี้ใช้ในการเดินทางก็น่าจะได้ด้วยใช่ป่ะ แบบว่าสมมุติเราจะมาอย่างนี้ แล้วมันเลี้ยวได้หรือเปล่าวะ มันเลี้ยวแบบนี้เหรอ ปึ๊บ เอ้ยเลี้ยวได้ เลี้ยวได้ เอาละครับ ผมลองสร้างเป็น loop อันนี้ดู ลองให้ลุงลงไปดิ ปึ๊บ เอาเป็นตรงนี้ละนี่ลุงก็จะไหลไปอย่างงี้ครับผม <laughs> ไหลแบบวน loop นะครับ เอ้ยตรงนี้มันไม่เลี้ยวอะทำไงให้ลุงมันเลี้ยวตรงนี้ดีวะ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไข่มันก็จะไหลมาแบบนี้ ปึ๊บ เออว่ะ ไข่มันก็ไหลมาหยุดแค่ตรงเนี้ยเรื่องผมต้องวางแบบนี้วะ เอ้ยนี่ได้ละวน loop แล้ว <laughs> ลุงก็ติดอยู่ใน loop วังวนนี้ครับผม ต้องหมุนไปอย่างนี้จนวันตาย time set ให้แป๊บนึง time set ลุงคนเดียวเดี๋ยวเหงาครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาวิ่งด้วยนะครับ นี่ <laughs> เป็นเครื่องวิ่ง เอ้ยเหมือนลู่วิ่งแล้วตอนเนี้ยไม่เหมือนแบบไอ้ที่ขนส่งแล้วเหมือนลู่วิ่งแล้วเนี่ยไปลุงวิ่งกันเยอะๆจะได้สุขภาพดีนี่ครับผมและนี่คือลู่วิ่งใหม่นะครับในเกม Minecraft <laughs> ไปไปมากลายเป็นทำลู่วิ่งเฉยเลยนะฮะงงเหมือนกันโอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ